อาจารย์วาสนาแก่นลาคือแม่วาดของลูกๆของโรงเรียนยโสธรพิทยาคมนะคะ แม่เป็นครูอยู่ที่นี่มา สามสิบเจ็ด ปี แม่บรรจุที่นี่นะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มันเป็นวิชาที่เหมาะกับชีวิตแม่มากที่สุด เพราะมันเป็นวิชาที่ที่ทำให้แม่ได้ถ่ายทอดความคิดจิตวิญญาณ แม่มีความเชื่อมั่นว่าครูที่ดีหนึ่งคนสามารถสอนลูกศิษย์ให้ดีได้จำนวนมากมาย และลูกศิษย์ที่ดีเหล่านั้นเขาสามารถเป็นครูให้กับลูก ให้กับคนที่อยู่แวดล้อมของเขาได้มากมาย ดังนั้นการเป็นครูที่ดี แม่จึงเชื่อมั่นว่า เป็นอาชีพที่สร้างสังคมให้มีความสุขและมั่นคงได้จริง จึงชอบอาชีพนี้ ถ้าถามว่าทำไมแม่เลือกสอนวิชาเคมี เริ่มต้นแม่อยากเป็นครูแนะแนว แต่ในครอบครัวเราพี่สาวเขาบอกว่าไปเรียนพร้อมกัน เขาบอกว่าเขาจะเป็นครูแนะแนว ให้แม่ไปเลือกสาขาอื่น แม่ก็เลยมาเลือก แต่ในที่สุดทั้งพี่สาวและแม่ต่างก็เป็นครูสาขาเคมีทั้งสองคน แม่จึงเชื่อมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่ลิขิตมาแล้ว ว่าแม่จะต้องมีอาชีพเป็นครู และเป็นครูเคมี และแม่ก็ภาคภูมิใจในวิชาที่เรียน และมีความสุขกับการเป็นครูเคมีมากๆด้วย แม่จะมีความสุขมากในการอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าโรงเรียนยโสธรพิทยาคม เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ให้ความสุขความภาคภูมิใจ และคุณค่าของความเป็นครูวาสนา มันไม่มีที่ใดที่จะให้ความอบอุ่นและให้ความสุขความภาคภูมิใจ ให้กับครูได้มากกว่าที่นี่ และที่สำคัญลูกศิษย์ของครูทุกๆรุ่นจากความรักความจริงใจที่เรามีต่อกัน ครูจะภาคภูมิใจกับลูกศิษย์ทุกๆคน ณ วันนี้จึงรู้ว่ามีคนมากมายที่รักครูวาสนา ไม่น้อยไปกว่าที่ครูวาสนารักพวกเขาเหล่านั้น โดยธรรมชาติแม่ชอบอยู่กับต้นไม้ แม่มีความรู้สึกว่าต้นไม้เขาให้แต่ความสุข เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเรา การอยู่กับต้นไม้มันเป็นความสงบสุขและเย็น คงไม่คิดว่าเป็นอาชีพนะ แม่น่าจะเป็นว่าเป็นจุดที่รีแลกซ์ชีวิตบั้นปลายของแม่มากกว่า แต่แม่ก็ยังมีความพร้อมในการที่จะให้ความรู้กับลูกศิษย์ที่ยังต้องการ แม่อยากบอกว่า ณ วันนี้ที่คุณมีเวทีของความเป็นครูอยู่ คุณจะต้องทำหน้าที่เป็นครูที่ดี และก็ให้ทำงานให้มากกว่าหน้าที่ที่กำหนดในทางกฎหมาย โดยเฉพาะควรจะให้น้ำใจที่บริสุทธิ์กับลูกศิษย์ และก็สอนในเรื่องของศิลปะในการดำเนินชีวิตลูกศิษย์ ไม่ใช่สอนแต่งานวิชาการ มาถึงจุดหมายปลายทาง เช่นแม่จะรู้เลยว่า แม้คุณมีความสามารถ แต่เวทีของความเป็นครูของคุณหมดไปแล้ว และคุณจะรู้สึกเสียดาย จึงอยากให้ทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุด แม่ว่าจะมีความรักและจริงใจให้กับนักเรียน ถ้าไม่มีลูกศิษย์ ก็ไม่มีครูวาสนาในวันนี้ เพราะฉะนั้นคนเราเป็นสัตว์สังคม ผู้ที่ด้อยกว่า ก็ทำให้ครูวาสนานี้โดดเด่น คนที่โดดเด่นกว่าครูวาสนา หรือเก่งกว่าครูวาสนา ก็ทำให้ครูวาสนามีเป้าหมายที่สูงขึ้น ดังนั้นจึงหวังให้ลูกศิษย์ทุกคน มองทุกจุดเป็นประโยชน์กับตัวเอง ว่าคนรอบข้าง เป็นคนที่มีคุณค่า และนำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตตัวเอง และมีเป้าหมายชีวิตที่ดี ทำปัจจุบันที่ดีแล้วก็อนาคตก็จะดี